สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้เราก็จะมาในของคริปโตนะฮะเกี่ยวกับเหรียญคริปโตนะฮะหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ผมถอนนะครับเหรียญเนาะก็คือจะเป็นในของเหรียญ Bitcoin Cash เข้ามาในของกระเป๋า Bitkub นะฮะก็ถอนเสร็จแล้วแต่ว่ารอในของทาง Bitkub เขาอนุญาตนะเนื่องจากว่าทาง Bitkub เขายังไม่ได้อนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะฮะ ก็กดมาตรงที่นาฬิกานะฮะหรือว่าตรงเวลาเนาะก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะผมก็ทำกันถอนมาละ แต่ว่าในของทาง Bitkub เขายังไม่ได้อนุญาตนะ ซึ่งถอนมาเมื่อเวลาประมาณ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นในของวันที่ สิบสี่ นะฮะเดือน สิบสอง นะฮะเวลา สิบสี่อ่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาทียี่สิบหกวิอะไรประมาณนี้เนาะก็คือนะในของทาง Bitkub เขายังไม่ได้ทำการอ่า confirm นะครับเขายังไม่ได้กดรับผมก็เลยยังไม่ได้รับเหรียญเข้าในของทาง Bitkub อันนี้ต้องรอทาง Bitkub เขากด ยอมรับก่อนนะฮะเหรียญถึงจะเข้ามาเนาะ ก็ถอนมาละนะฮะ ก็จะเป็นในของเหรียญ Bitcoin Cash นะฮะอันนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นในของเหรียญนี้เลยนะครับนี่นะ ก็ถอนมาแล้วนะครับจำนวนเหรียญที่ผมถอนน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญละมั้ง อ่าซาโตชินะครับนับเป็นซาโตชินะครับเนื่องจากว่า ถอนเป็นจำนวนซาโตชินะครับเนาะก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับก็เป็นจำนวนซาโตชิก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่ง ซาโตชิ Bitcoin Cash ประมาณนี้เลยนะครับ ในของช่วงนี้หรือว่า ในระยะนี้นะครับเรียกว่าราคา Bitcoin อาจจะร่วงหนักแล้วร่วงมาเยอะนะครับก็เป็นปกติเนาะที่มีราคาขึ้นยังไงก็ต้องมีราคาร่วงนะครับ ใครที่ขายช่วงที่ราคาขึ้นก็จะดีขึ้นไป ซึ่งในปัจจุบันนี้เนาะคือ มีข่าวไม่ค่อยดีในของเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็คือตอนนี้ใน รัฐบาลไทยหรือว่าในกลตนะครับ ก็มีข้อกำหนดอะไรใหม่ๆออกมาเกี่ยวกับเหรียญคริปโตนะครับแล้วก็มีหลายๆคนโจมตีนะว่าเหรียญคริปโตหรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับ เป็น การพนันนะครับหรือว่าก็คือบอกคาสิโนนะอันนี้เขาออกมาโจมตีประมาณนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าในของ Bitcoin ที่เขาออกมาโจมตีเนี่ยเพราะว่าให้ราคามันร่วงมาเขาจะเก็บซื้อ ทุกคนเข้าใจไหม ซึ่งผมแน่นอนนะครับตอนที่ราคากำลังร่วงเนี่ยเขาออกมาโจมตีเพื่อให้ราคามันร่วงแล้วก็มันถูกไงราคามันถูกแล้วเขาจะมาซื้อพอซื้อได้ตามจำนวนที่เขาต้องการแล้วนี่ครับเขาก็จะมาปั่นให้ราคาขึ้นอ่าประมาณนี้นะฮะ ซึ่งใครที่ บอกอ่าตามข่าวเนาะน่าจะทราบกันอยู่นะครับ อ่า อันนี้แล้วแต่การตัดสินใจของทุกคนละกัน อันนี้เป็นความคิดของผมนะฮะ ก็เรารับประมาณนี้ ซึ่งผมถอนมาละ เดี๋ยวรอดูว่าในของเหรียญที่ผมถอนมาเข้าหรือยัง ก็คือจะเป็นในของเหรียญ Bitcoin Cash อันนี้นะครับ ก็ถือว่าร่วงนะ ร่วงมาแล้วหลังจากอยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่น นะครับ ร่วงมาถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยนะครับ ประมาณ หกพัน บาทเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะจ่ายมาตอนไหน หรือว่าในของทาง Bitkub เขาจะกดอนุญาตมาตอนไหน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการบอกไปเนาะว่ารอในของทาง Bitkub เขากดอนุญาตมานะครับ และก็ได้รับมาแล้วนะครับ เขาได้ทำการกด confirm ไปที่เรียบร้อยเนาะ ผมก็ได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ ก็จำนวนในของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ เป็นจำนวนซาโตชินะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่ง ซาโตชิ Bitcoin Cash ก็ได้รับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในของอีเมลที่ทาง Bitkub เขาส่งมานะว่าเขาได้กดรับเหรียญละ เหรียญเข้ามาในของกระเป๋าของเราละนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ได้รับมาในของวันที่นะครับ ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีนะฮะ เราเราประมาณนี้เนาะ ก็ได้แล้วเราประมาณนี้นะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้นะครับ ให้เราเข้ามาในของกระเป๋า Bitkub กันก่อน ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ตรงที่เมื่อกี้ผมบอกให้นะฮะ ก็คือตรงนี้คริปโตนะครับ นี่นะ กดเข้าไป นี่ เห็นปะ นี่ครับ นี่มันขึ้นมาเป็นสีเขียวแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ได้รับแล้วนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่ง ซาโตชิ Bitcoin Cash ตรงนี้เขากดแล้วนะครับ ส่วนในของตัวแอปที่ผมหานะฮะ ก็จะเป็นในของตัวแอปนี้เลย Free Bitcoin cash ที่ยังจ่ายอยู่นะครับ แล้วก็หามาได้ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะ เราเราเกิดได้ หนึ่ง ปีแล้วสำหรับผมนะ ก็ยังจ่ายได้ตามปกตินะครับ ในของตัวแอปนี้นะฮะ การทำงานก็ทำงานได้ง่ายๆ มันไม่ยากหรอก ซึ่งผมได้เคยทำคลิปวิธีในการทำงานเอาไว้แล้ว ก็ยังทำงานเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังไม่มีเมนูการทำงานใหม่ๆมา ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะฮะ การหาเหรียญก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ง่ายๆฮะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าการทำงานในของตัวแอปนี้อยากแบบรายละเอียดก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปดูวิธีในการทำงานได้นะ หรือว่าสามารถไปหาในช่องของผมได้นะ ผมได้ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะฮะ ส่วนหลักๆก็จะกดประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้นะ confirm นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอรับเหรียญ เดี๋ยวจะทำแบบสอบถามโหลดเกมต่างๆ ก็ได้รับเหรียญเช่นกันนะฮะ สามารถไปดูในของการตั้งค่าประวัติในการถอนของเราได้นะ ไปดูตรงที่ตั้งค่านะฮะ ไปดูประวัติในการถอน นี่ครับ อันนี้คือที่ผมถอนนะ ประวัติในการถอนของผมก็อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เข้าไป นี่ครับ ตรงนี้เลยประวัติในการถอนนะฮะ หรือจะเอาลิงก์ในการเชิญเพื่อนนะครับ ลิงก์ของเราที่เราจะเชิญเพื่อนก็สามารถเอาได้จากตรงนี้ นี่ครับ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่ลิงก์ของเรานะครับ เราจะแนะนำเพื่อนก็แนะนำได้โดยการเอาลิงก์จากตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนๆนะฮะ ปึ๊บนี่การถอนขั้นต่ำการถอนขั้นต่ำเราสามารถเลือกถอนได้นะ ก็คือกดจากตรงนี้นะครับ เมนู ข้างล่างสุดเลยนะฮะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะขั้นต่ำ ห้าพัน ซาโตชิ หนึ่งหมื่น ซาโตชิ หนึ่งแสน หนึ่งล้านนี่ครับ เลือกได้นะครับ ว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันแล้วแล้วใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ก็อยู่ใต้คลิปนะ หรือว่าจะไปโหลดใน Play Store ก็ได้เลยเช่นกันนะครับ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่าน กดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าฮะ